เอาละครับผมสวัสดีนะครับ ก็ผม โฟม64นะครับ นี่ก็จะมา ขอ ระบาย อะไรในใจอะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าชีวิตผมยังไม่ค่อยมีความสุขเลยนะครับ ยังเต็มที่ มันเป็นเรื่อง ทั้งในอดีตนะครับที่มันมีแผลเยอะ ย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่ อายุประมาณ16 15 16ผมเริ่มออกเรียนมานะครับเรียนไม่จบนะครับม.จะขึ้นม.3ผมไม่จบผมไม่ได้ไปแก้ศูนย์2ตัวนะครับ ทีเนี้ย อาจารย์เนี่ยเขาก็เป็นญาติกันนะครับ เขาก็ ติวให้เราไปแต่เราไม่ไปด้วยความที่เกเร จน ชีวิตเราต้องไม่ได้เรียนแล้ว เลยไปบอกอาม่าว่าบอก โตไปเลี้ยงควายเถอะ ด่า ป้าก็เฉยๆ ทีนี้ ก็ได้ออกมาทำงาน ทำนู่นทำนี่ ทำอยู่กับนานะครับ ที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยติดตั้งจานดาวเทียมแอร์เงี้ยก็ไปทำ ชีวิตเราเริ่มเปลี่ยน ก็เริ่มไปเจอ กลุ่มเพื่อนที่ไม่ดีนะครับผมต้องบอกเลยว่าไม่ดีแล้วตัวผมเองก็ไม่ได้ดีนะครับ แต่อยู่ในสภาพแวดล้อมนะสภาพแวดล้อมตอนนั้น ก่อนที่ผมจะไม่ดีนะอยู่กับเพื่อนนะผมก็เป็น เด็กที่ ก็เรียนไปแต่ไม่ได้เรียนเก่งนะครับแต่ก็ชอบโดนกลั่นแกล้ง จนมันต้องพลิกผันชีวิตปุ๊บ ออกเรียนมาต้องทำงานเพราะว่าไม่ได้เรียนก็ต้องทำงานนะเนาะไม่มีตังค์ไม่มีอะไร ไปเจอพวกเพื่อนๆ ปั่นจักรยานแล้วก็ไปเที่ยว เริ่มเป็นจักรยาน อันนี้ขอเล่าแบบรวดรัดนะครับจะได้แบบไม่ยืดเยื้อกระชับเข้าใจง่ายครับ ก็ เริ่มตอนนั้น มานะครับ ก็มีพวกเวฟร้อยยูบ็อกนะเก่าๆ เราก็เริ่มมาไปซื้อปลาตั้งโกไปนู่นไปนี่ เราอะไร ออกไปตั้งแต่เช้า ทิ้งไว้เลยขี่แล้วก็ไม่กลับจนเขาแจ้งตำรวจ ตาม เย็นๆอยู่เงี้ยครับอยู่เงี้ยเป็นเวลาเว้นบ้างแล้วก็หายไปแล้วก็อยู่ <coughs> บ้านแล้วก็อยู่ไม่สุขนะครับอยู่ที่ เพื่อนนะครับอยู่กับบ้านเพื่อนทำนู่นทำนี่เริ่มลักเล็กขโมยน้อยสูบบุหรี่ นะครับ ผมก็ทำไปอย่างเงี้ย ทำอยู่เงี้ย จนผมต้องมาทำโต๊ะจีนนะครับที่ต้องมาเสิร์ฟอาหารนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นเพื่อนก็ทำงานกันใช่ไหมครับเราก็ทำโต๊ะจีนปุ๊บทำมาก็ใช้ไปนะครับซื้อนู่นซื้อนี่ หมด นั่งรถไฟไป ถือว่ามันเป็นชีวิตที่นะครับก็ทำงานตั้งแต่เด็กเลย นะครับยกลำโพงบ้างทำนู่นทำนี่คอนเสิร์ต เป็นชีวิตที่ผมนะ <coughs> ผมมองนะว่า เราแบบ คนอื่นเรียนนะแต่เราไม่เรียนเนี่ยเรามองภาพนะตอนนั้นที่เรานั่งอยู่ ตรงรถ10 ล้อเนี่ยเขาขนลำโพงไป ชีวิตเราแบบเราเหนื่อยนะชีวิตเราเหนื่อยมากเลยทั้งท้อ16 17เนี่ย ผมก็ทำไปเรื่อยๆโดนบิดเงินบ้างนะครับสำหรับไอ้หัวหน้าที่มันโกงนะครับก็ไม่ให้ตังค์ ก็ยกฟรี โดนเขาเอาเปรียบบ้างอะไรเงี้ย ผมก็โดนการกระทำมาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ถึง ไอ้พวก เพื่อนๆเนี่ยผมก็ไม่ได้นับเป็นเพื่อนนะ ก็ทำกับผมไว้เยอะเหมือนกัน สารพัดสารเพเลย <coughs> จนมันทำให้ผมเนี่ยมันจิตใจผมเนี่ยเริ่มย่ำแย่นะครับย่ำแย่มากเลยผมโดนนู่นโดนนี่มาเยอะนะครับส่วนทางบ้านผมจะเล่าไอ้นี่ไปนะ ข้ามไปข้ามมาแต่เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ทางบ้านผมพ่อแม่ผมก็ตีกันเพราะป้าผมเนี่ย เล่นยานะครับ นี่ต้องบอกตามตรงเลยว่าเล่นยา อารมณ์รุนแรงผมก็โดนนี้ตลอดโดนตบโดนตี เครียดนะครับ ต้องเห็น แม่เนี่ยตัวเองนะโดนนู่นนี่ป้าก็เป็นพ่อเรา ทุกอย่างมีแต่ความเจ็บปวด มีแต่ความเครียด กัดกินในใจผมนะเยอะมาก อันนี้ผมเล่าแบบว่าไม่มีกักนะผมพูดไว้หมดเลย ผมรู้สึกว่าผมอยากพูดผมก็ทำวิดีโอของผมเอาไว้เป็นช่องของผมเลยนะพื้นที่ของผม อย่างน้อยผมให้สบายใจผม อัดอั้น มากเลยมันเหนื่อยๆนะไม่รู้จะคุยกับใคร ผมก็ทำอย่างนี้ โดนเจออย่างนี้ ป้าผมทำอย่างนี้กับแม่ผม วันหนึ่ง ผมหยิบของแหลมๆอยู่ในครัวแหละผมจะไอ้นี่ละตรงท้อง ผมร้องไห้นะแบบขาดจะเสียสติแล้วก็โดนอย่างนี้ตลอด เครียดอะ <coughs> ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าใจไม่ถึงก็ปล่อยแล้วก็อยู่งี้ทำ อยู่งี้ทำเที่ยวไป ไม่อยากกลับบ้านเพราะกลับบ้านมาเห็นอะไรอย่างงี้ พาแม่ตีกันตลอด น้องผมก็โดนนะโดนตบโดนตี บุหรี่แกก็สูบว่าแกไม่ได้สูบบุหรี่แบบนี้นะไอ้บุหรี่แกชอบ ใบจากนะครับแล้วก็ไอ้กระดาษอะไรเงี้ย ก็สูบที่นอนบ้างผมก็รับไปอย่างเงี้ยหมดแหละ ผมก็ด้วยความเป็นห่วง ของน้องผมแม่ผม ผมก็ต้องคุมผ้าห่มแล้วก็กั้นหายใจบ้างอะไรเงี้ยครับ ทำเงี้ย จนเหนื่อยครับเหนื่อยก็ไม่ทำแบบต้องปล่อยแบบเหนื่อยอะกั้นหายใจแล้วต้องปิดรูให้มันไม่เข้าควันครับส่วนปากก็ดูด มันเป็นความรู้สึกว่า เราไม่อยากให้ครอบครัวเราเป็นอย่างนี้เลยป้าเราก็ติด จนผมก็ต้องออกมา อยู่ที่บ้านเพื่อนผมนะผมว่าผมไม่รู้จะกลับไปทำไมนะครับก็ มีอาม่าผมเนี่ยอีกบ้านหนึ่งนะครับก็จะต้อง ก็ไปบ้างแต่เขาก็ไม่ได้อะไรนะครับเขาก็โกรธเหมือนกัน <coughs> นะครับ